สวัสดีค่ะ วันนี้พัชชามีเมนูกล้วยๆของหวานง่ายๆทำทานเองที่บ้าน ดีต่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กล้วยหอมสุกหามหรือใครจะใช้กล้วยน้ำว้าแทนก็ได้นะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย หั่นครึ่งและผ่าเป็นสองซีกเท่าๆกันนะคะ วางกล้วยลงไปในถุงพลาสติกที่สะอาดและกดให้เขาแบนลงไปเลยค่ะ นำเมล็ดธัญพืชที่เรามีอยู่หรือว่าที่เราชอบนะคะ มาวางลงบนกล้วยเลยค่ะ จัดวางลงไปเลยนะคะตามชอบ ใครมีเมล็ดงาก็โรยลงไปด้วยได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครต้องการเพิ่มกลิ่นและรสชาติของกล้วยนะคะ ให้เราทาเนยเค็มลงไปก่อนที่เราจะวางเมล็ดธัญพืชได้นะคะ มาค่ะ นำไปเข้าหม้ออบลมร้อนได้เลย อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาในการอบ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่หม้ออบลมร้อนของแต่ละบ้านนะคะ ใครอยากจะเพิ่มรสชาติของน้ำผึ้งก็เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ราดเข้าไปที่ด้านหน้าเลยนะคะ แต่ว่าพัชชาคิดว่ากล้วยหอมเขามีรสชาติที่หวานอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเมนูสุขภาพของพัชชานะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ Enjoy นะคะ